สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ
หัวกับมาฮอดเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะนี่ก็เพิ่งมาถึงเหรอคะ
อ่า ประมาณสิบห้านาทีได้แล้วค่ะ
เพิ่งลงบ่
ถอยถอยถอยออกค่ะ เขากำลังส่งรถค่ะ
เขากำลังถอยรถแล้วเขาไม่กล้าถอยชนหนูหรอก
แม่นบ่ล่ะ
หรือเปล่า
ว่าแล้วสิเว้าคือกันหรือเปล่าเอาไป
แซ่ละอันไอ้เต้าเปาไปแล้วเหรอ
ไปอยูเต้นค่ะ
ไปแม่
ไปกินข้าวมา
อ่าวันนี้มีร้านเครื่องสำอางมานี่มา
เสียงเสียงเลย
อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว
เอ
เห็นน่าจะเอาแล้ว
อ
สเปรย์เหลืองจองไว้แล้ว
เออ
ว่า
เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเพิ่นเปิดร้านยางมาเอา
เพิ่นเปิดแล้วตัวนั้นแม่
แม่นบอเพิ่นเพิ่นกำลังจัดอยู่ไหมคะจองไว้ในราคาสองขวด
ข่อยสิบ่บอกแม่ยายติ๋ม
จ้า สีเหลือง
ว่า
ฉันจะบ่บอกแม่ยายติ๋มว่าเพิ่นขายเครื่องสำอางอยู่นี่
ไม่เป็นไรหนูบอกเอง
ไม่ได้
ได้
มาทีไรหมดเยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออเออครีมรองพื้นแล้วมีน่ะสีชมพู
เขาเรียกครีมลงผิว
พี่พูดว่าอะไรนะ
ครีมลงพื้น
บีบีบ่ค่ะ
เออเอออันนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้ใส่ดีบ่
ดีดีแม่แม่ยายติ๋มก็ใส่อันนี้แหละ
บีบีบีมันเบิดแล้วว่า อันนี้ใส่ดีบ่
เออ นี่แหละ แม่ยายติ๋มใส่อันนี้แหละ
เอาสีสีนี่แม่นบ่แม่แล้วใส่สีใด
เราใส่ทั้งดำทั้งอันนี้ อันนี้สีอะไรวะเนี่ย
อันผิวสองสีแม่ค่ะ บอกแม่นบ่
ถ้าของแม่แล้วใส่ที่ใส่เป็น OR OR OR
อันใดใส่ดีวะเอาอันนี้เบิ่งบ่วะ
เอามาคลายเขียวมาบ่ค่ะ
เอาอันนี้เนาะมันเป็นโลชั่นบ่
มันเป็นอันครีมรองผิวนี่แหละ
ฮาก็เตือนว่างันนี่
ชมพูอ่อนตัวนี้
อันเจ้าบาทนี่ร้อยห้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกมาซื้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเอาเด้อค่ะอันนี้เอา เอาอันนั้นไว้สองขวด
ให้เจ้าตัวมาเลือกดีกว่า
จ้าค่ะไปะเออหนักตัวเนาะบางเนี้ยมันก็ยังไม่ยางเบิ่ง
ถือซอยปะค่ะ
ถือซอยค่ะพะนะนั่นเดี๋ยวค่ะแนวเราหนักถือซอยหนูบอกมีแต่แนวกินเด้
มาแม่ เอาถือซอยนะแม่ล่ะ
โอ้ทั้งซอยแม่ทั้งถือกล้อง
แม่ยายแหม่มแม่แหม่มถือแต่แนวกิน
ไม่เยี่ยมโอ้ย
พ่อสวัสดีค่ะ
เอ้ยก็ไม่ต้องปวดขาแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
นั่นเดี๋ยวค่ะของน้ำบ่แม่นน้ำบอก
ห้องน้ำเลิศเลิศ
ของนำเด้อ
แมน
ยังเสียก็เสียเงินของ
แมน
ป้าขยางเท้าเดี๋ยวเฮียแตก
ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้วตัว
เออเฮียเฮียแตกแล้วมาสองแม่ลูกใส่ใส่อ้าวคนเสีย
เอ้า
วะ
หักแพงเสียไปใส่
คนเสียคนเสียรถไฟมาแล้วดีใจมาก
คนหายนะ เหลือแต่เต็นท์เนี่ย
ขอบคุณค่ะจริงแล้วก็มากินข้าวบ่
แล้วไปหาเนี้ยกินมั้ง
แพงพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยแพงไปใส่แพงน้องลาน้องลาเอ้ยแพงไปใส่ปีนหูดังไว้หายใจออกปะ
ปิดหน้าบ่มุม
โอ้ย
เต้นมายติมอยู่ทางพูนฉันเห็นเราเขียวๆผ่าแดงๆแต่ว่าขั้วอยู่
เต้นอยู่รังพุ่นแต่ ไปน้ำหาคนเลย
เบิ่งเด้อบัดนี้เอาของมาไว้แล้ว
บ่แม่นเพิ่นเห็นละติว่า
เบิ่งคว้าคว้าอยู่ทางไหนคว้า
หนูก็เพิ่งลงรถว่างั้น
ถ้าเบิ่งเด้อแม่สิท้ายถึกจุดเดียว
อ้าว ไป
คว้า
มาฮอดคือกินเลยแม่นบ่
แม่นถ้าเบิ่งเด้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะนี่
ไม่กลัวแท้
อยู่ควายอีหลีบ่นั่นทางว่าตัวอุ้ยซื้อเลขก็บ่ถูก
มาฮอดคือกินแม่นบ่
แม่นเพิ่นนี่ย่างใส่แต่แนวกิน
ย่างจ้าแม่พ่อสิไปหาเนี่ย
กินข้าวไป จ้ากำลังสิมาเอาค่ะแม่
เออพี่น้อง มาฮอดก็ไปกินเลยว่าซั่นแม่แหม่มว่าอืม
แม่นจ้าเบิ่งเนี่ยมาฮอดก็ย่างใส่แนวกินรถ
แม่นอิหยังอีก
อาบน้ำแล้วก็ห้อน
แต่บักฮู้ค่ะแต่บักฮู้
ตำแซ่บบ่
บ่แซ่บค่ะ
เอา
รถรถครัวอยู่ไหนปันไดกะแหนมเห็นเนาะคันว่าแนวกิน
ต้มไปแต่แซ่บเลย
เดี๋ยวแต่ว่าเราก็อยู่นี่เด้อล่ะว่างหั้นนี่บ่แม่นได้ยินเราเว้าพื้นเบิดแล้วติ
ฮะ
เพราะว่าตอนแรกให้อยู่นี่เว่าพื้นแม่กับลูกสองคนอยู่นี่
เอาคือบอก
เป็นงี้แหละละสัน
อ่าน่าจะได้ยินแล้วล่ะ
ไปหาไปหาเอาของคนเด้อ
อืม
น่าจะได้ยินแล้วล่ะ
เอาของมาแล้วบ่
มี
พี่บ่ค่ะที่ไปเรียกเอาอันพวก
แม่เนี่ยลงผิวอยู่นี่ก็มีร้านนี่
เออสิซื้ออยู่
ฉันว่าสิบ่บอกฉันก็เลยบอก
มาตำบักหุ่งมาตำบักหุ่งมาตำบักหุ่ง
เอาบ่บอกจังไหนฉันสิใส่สายหญิงก็ก็บอกไปทั่ว
เปล่าฝัน
พ่อใหญ่ปุ้ยบอกว่าพ่อใหญ่ปุ้ยจะบ่บอกแม่ว่าร้านเครื่องสำอางมาเพราะว่าแม่ใช้เงินหลายว่าซั่นเบิดหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
ป้าแม่หนูพาไปถล่ม
ตอนแม่หนูว่าไปถล่มเลย
ตำบักหุ่งนี่เอาให้รอดซะก่อนเปยง
โอ้ยมีด
มาใส่บ่หันยางหาบ่เห็น
ย่างอ้อมโลกไปพู้นไปเบิ่งอยู่เต็นท์อ้าวเหลือแต่เต็นท์ก็เลย ก็เลยถามน้องฮักแพงอยู่อั่นหน้าเต็นท์น่ะว่าแพงไปไส
เขาเลยบอกว่านี่
อืม
จะไปนั่งรออยู่เต็นท์นะฉันปวดขา
เอาหนูไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันต้องตำบักหุ่งหนูร้อนไหมคะหนูอยาก
ไปเต้นแม่แหม่มเด้อ
หนูอยากมีพัดลมส่วนตัว
อิหยังเกาะ
พัดลมที่แบบมันพกไปได้
พัดลมไร้สายอะพัดลมที่
ทายังว่าทานตำบักหุ่งบ่
พัดลมถือน่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
มีดบ่เข้าลูก
ขอแบบแรงๆ
ขอแบบแรงๆว่าซั่น
เอาอันราคาพันหนึ่งอะอันสีดำเนาะมันค่อยเก็บแบตได้โดนได้เบิดคืนเบิดมื้อเลย
อันใดอ้าย
อันสีดำที่เขาใส่กันไหมอันหนักๆหน่อย อันนี้มันเป็นก้อนแบตข้างล่างเลยอะ
สีดำ
เอาตอนแบบยายเพิ่งบ่
พัดลมดำ
ไม่เอาค่ะ หนูกินไม่ได้
เอ้ยของคือเหลือ
นี่คือเรื่องบ่ไปแล้วเนาะ
พอละตำซ้ำนี่ยิ้มบ่ยิ้มก็เศร้ามา
โอ๊ยหนูเฮ็ดแม่หนูอยากตำบ้าง
อาตำ
ใส่น้ำปลาแดก
นั่น
บาทเดี๋ยวเทซื้อให้
ใส่ผงชูรส
อย่าใส่หลายเด้เกลือเด้นั่น
ยังมาพอคุณหน่อยกับแม่ตีมตำบักฮวง
น้ำตาล
ที่ผงชูรส
เน้นนัวเน้นนัว
สวัสดีค่ะพี่ตอน
สวัสดีค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
เน้นนัว
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
อย่าไปหา
ใส่หลายผมร่วง
แม่
อย่าไปหาเจ๊ว่าหัวลวงมันจะหัวเขาลวงบ่เห็นลวงจะเจ๊ดอกกินได้น้อยเท่าไง
แม่นะคะอีหลีพูดขี้ตัวก็ขี้ตัวค่ะเนาะ
อืม
เออผู้ใดล่ะขี้ตั๋วว่าผมร่วง
ทำท่าอื่นแล้วก็ทำท่าหันทีทีเดี๋ยวคุณหันหน้านี่แล้วก็ทำท่าทีลงไหม
โมแมนค่ะ
บออันในทัพพี่ตักแยกไว้เด้อเทขวบ
ใส่น้ำตาลไป
ขวบแน่น
อืม
กระปุกเนี่ย
ช่วยกันต่ำพี่น้องเอียงอย่างน้ำตาล
พอแล้ว เออเออ
ผงชูรสอุ้นน้ำตาล
ชูรสใส่อะไรก็น้ำตาลจ้ะ
ใส่หลายกว่าน้ำตาล โอเค
เอายั่วยั่วยั่ว
มันจังแซ่บ
อะยั่วๆเอาแอวไปนำบัดนี้เอาเออนั่นอื้อนั่นนั่น
เฮ้ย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 
เฮ็ดแบบนี้ว่า
ใส่ดู
เดี๋ยวจักใส่หมูกัน
ลีลาลีลาการตำส้มตำพี่น้อง เอ้ยพู้นน่ะสีเป็นตาแซ่บบ่
นี่บักกอกก็สิแซ่บเนาะ
โอ้ยน้ำลายแตกว่ะเนี่ย
อีหลีค่ะหมูอีปูมีบ่ค่ะ
คลิปนี้มีน้ำลายไหล
ตลาดตรงข้ามน่ะเต็มอยู่แต่มันเป็นตลาด
มีเสื้อผ้าบ่
เยอะ
แม่แต่ละตรงข้ามมีเสื้อผ้า
แต่มันเป็นเสื้อผ้าที่แบบมือสองมืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ มือหนึ่งไม่ค่อยมีหรอกแต่เป็นตลาดของกินเยอะมาก
ขึ้นฮ้านทุ่มหนึ่งเด้อมื้อนี้
ตรงข้ามน่ะตลาดดีๆอะมันเป็นตลาดนัดเลยเหมือนคลองถมประมาณนี้ไง แต่ของกินเยอะจริงๆ
อะพี่จอนชิมได้ไหม
ไหนดูซิมันกินได้หรือเปล่า
นี่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ็ดหน้าจั่งซี้แปลว่าหยัง
โอ๊ย
ใส่เบิ่ง
มันเค็ม
มันคือ
อืม มันเค็มได้สาว มันกินบ่ได้ได้สาว
นึกว่าใช่ยังค่ะ
น้ำตาลจักหน่อย
ต้องให้แม่ติ๋มมาแก้
เมจิมาลองซิมเบิ่งดู
แม่มาแก้ให้หนูแน่
ไอ้คนบ่มากินหวานกับพอดีแหละแต่ว่าเขาว่ามันเค็ม
น้ำบักนาวอันนี้มันบ่แซ่บ
เออ มันต้องใส่บักนาวอันนี้แหมนี่แหมได้อยู่นี่แหมบักนาวเปรี้ยงก็ได้อยู่ได้นี่
แม่นบักนาวเปียง
มันเค็มบ่แม่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ว้าย
แน่แสดงว่ามักเค็ม
โอ๊ย
แม่แล้วมาเค็มอีหลี
ว่าเค็มเถอะเออ
เอาใส่จักหน่อยนะ
นี่แหม่แม่บักนาวนี่แหมบักนาวเปียกนี่แหม
บ่มันทัน
ตานบีบบ่อ้าวควรเป็นกินบ่แซ
อันยั่วบัดนี้แล้วก็ตักเล่ยแซ่บแล้ว
บ
นัว
ตำซั่วนี่ข้าวปุ้นก็มีหลายๆอย่างใส่ซั่วแซ่บๆอ๋อมีเครื่องสำอางด้วยพอดีคนเก้าโมงนานได้พอดี
เอาเข้ากัน
ได้ยังไงแม่
เออ แม่ได้หยังมาเนาะนั่น
อันขนตานี่แม่เรียกบ่เป็น แม่นค่ะต้องให้อ้ายมาเรียกให้แม่เรียกบ่
ล้านเก้าล้านดูอ้าวเรามาหอดอยุธยาสู
อันนี้แหมอันนี้
เรานับไปบทซุหมองสุบอลเอาโลด
อันนี้มัน
จนยอมเราเด้ เรานับไปบอดเมื่อไหร่ไปฮอดเพชรบูรณ์แหม
แม่เอาไว้สองอันเลย สเปรย์นี่
เขาจะว่าว้า
เพราะว่าเรามันเบิดไว้รุ่นนี้
เนาะ
เคสที่ดอกเอาอย่าง
ร้านเครื่องสำอางประจำหมูหมอลำพี่
ที่เอียง
แนวทาผิว
น้อง อยากได้อย่างต้อง
เอาอันมันมันมีรุ่นเดียวนี่
อันซื้อเนตเด้ออีเนตผู้ใด
อัน R O
อันเบิร์ดน่ะนะซื้อเนตเอานั่นร้านเรามีเนตอยู่
ไปไปผสม
ถามแกแกมีเนตขายอยู่
มาเสร็จแล้ว
อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ขอถ่ายรูปปกหน่อยค่ะ
โอ้ยนี่ก็แรงนะนี่ตีวอลเล่
หนึ่งสองสามโอเค
เออเอามาคุมหัวมึงนะอีดอก
ขอบคุณครับ
พี่จอน
ค่ะ
ไปแล้วว่ารบกวนน้องแล้วบาดนี้
คือวันนี้
มีพ่อฮักน้องฮัก
ไป
ค่ะ
แพงโอนมาอะไรมาให้นะคะ
ให้หนูเหรอคะ
ห้าร้อยใช่ค่ะพี่จอนนี่
โอ้ยขอบพระคุณล่ะ
ไป พี่จอนปังปังหมันหมันๆค่ะ
เลย บอกว่าไม่ได้น้ำมูพี่น้องขอเรียกใจร้าย
เมื่อวานพี่จอนน้อยใจ
เอาเอามาถือไป
ไปไปกินข้าวลูก
อ่ะ
ไหนดูซิแม่ในช่วง
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ